วันนี้มีหัวข้อดีๆที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับภาษีเงินได้นะคะ ภาษีเงินได้ตรงนี้จะเป็นภาษีเงินได้ที่ทางรัฐบาลไทยจะจัดเก็บ กับคนไทยเราหรือว่าคนต่างชาติที่ไปอาศัยอยู่ในประเทศไทย เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ถ้าคุณอยู่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันปุ๊บเนี่ยรายได้ที่คุณนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง เป็นอ่าเงินเดือนของคุณที่แบบว่า work from home อ่ะก็คือแบบว่าคุณทำงานที่ต่างประเทศแต่ว่า คุณไปทำงาน work from home ที่ ที่เมืองไทยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คุณก็จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทยเรานะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นเงินบำเหน็จบำนาญหรือเงินแม่ม่ายหรือเงินต่างๆนานาที่ คุณได้รับจากรัฐบาลในประเทศ ที่คุณอาศัยอยู่ แล้วก็คุณกลับไปเมืองไทย เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วคุณได้รับเงินตรงนี้ คุณก็จะต้องนำมาเสียภาษีด้วยนะคะ ข้อที่สามก็คือเงินที่ได้จากการลงทุนในต่างประเทศ ไม่ว่าจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าลงทุนหุ้น ถ้าคุณมีรายได้ตรงนี้ แล้วอยู่ในเมืองไทยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คุณก็ต้องเสียให้จ่ายด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วอัตราการชำระภาษีจะเป็นเท่าไหร่นี่ก็จะอยู่ขึ้นแล้วแต่ว่ารายรับที่คุณได้รับเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะนั้น วางแผนกันดีๆนะคะ แล้วก็ พยายาม เลี่ยงความเสี่ยงโดยการที่กลับไปอยู่ หรือว่าไปพักผ่อนเมืองไทยอย่าให้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันปุ๊บเนี่ย คุณก็จะต้องเสียภาษี เงินได้ ส่วนบุคคลนะคะ ฉะนั้น วางแผนไตร่ตรองกันไว้ดีๆนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเสียภาษีตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย